สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเราในเกม Identity V นะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิว skin ของนักเชิดหุ่นนั่นก็คือ King เอช หนึ่ง นั่นเอง คือแบบสุ่มได้มาสดๆร้อนๆเลย อ่ะ แล้วเราจะมาหมุน skin ให้ดูกันดีกว่าว่ามันสวยขนาดไหน คือแบบ ผมชอบ skin นี้มากเลย คือ skin เขาเท่สุดๆเลยอะแบบเราชอบสีขาวอยู่แล้วยังไง คือแบบเอฟเฟกต์ก็สวย นึกถึงแบบว่าเครื่องประดับอันนึงเลยเนาะ ก็ไม่รู้แหละว่าเครื่องประดับอันไหน นี่ ท่านี้ก็สวยนะ แบบเอฟเฟกต์ดีมาก อ่า แล้วก็น้องผีเออ คือแบบตุ๊กตาเขาน่ากลัวจริงๆนะทุกคน น่ากลัวมากแอบหลอนอยู่นิดนึงนะ ใบหน้าคือแบบยิ้มแย้มแจ่มใส ในโปสเตอร์ก็คือแบบตกใจอยู่นะว่า hunter หรือเปล่าเออ งั้นก็ถ้าอยากรู้จะเป็นยังไงก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ คือคำเตือนก็คือแบบคลิปนี้มันอาจจะ lag ไปนิดนึงนะ ก็ขออภัยสำหรับทุกคนด้วยนะ คือแบบมันเข้าทาร์ลอตทีไรอ่ะมันก็ lag ทุกทีเลย แต่มันจะมันจะไม่โดนไล่ไง ถ้าแบบไปเล่นโหมดแมตช์ปกติอ่ะ ก็เลยต้องมาเข้าทาร์ลอตนะทุกคน โอเค งั้นก็ไปคลิปหลักกันเลยกันดีกว่า เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาก็อันดับแรกก็ไปหาของกินกันเลย เจอแบบกล่องของกินแล้ว เอ่อ คุณน้ำหอมคุณจะมายืนอะไรตรงนี้อ่ะ ไปปั่นไฟไป เออ คือแบบเขาก็แบบไม่ปั่นไฟเลย เขาแบบ อืม งงอะไรก็ไม่รู้อะตอนที่แบบตัดภาพไปอะเขากดอีโมดงง คือแบบงงอะไร เธอเป็นผู้ติดตามนะเฮ้ย จะขอบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้อะเจอผู้เล่นใหม่เยอะมาก
Kinzer Bonawatan Madonna.
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ แต่คือแบบเราเจอผู้เล่นใหม่เยอะสุดๆเลยอะอ้าวแล้วเมื่อกี้ตีแพท โอ้โหแพทเธอบังทางมากนะรู้ไหมเออตีผู้ติดตามไปก่อน โอ้แหลก โอ้ขออภัยด้วยนะทุกคน คือแบบไม่รู้ว่าแหลกเพราะอะไรนะ พอแบบแต่ก่อนก็คือไม่แหลกเลย อืมงั้นก็แมรี่เธอเห็นเราหรือเปล่า น่าจะไม่เห็นเรามั้ง ไม่เห็นเราไม่เห็นเลย เขาไม่เห็นเลย เขาเดินตามมาขนาดนี้เขาไม่เห็นเลย งั้นเราจะวิ่งไปทางนี้แล้วกัน ดูซิว่าจะเข้าโรงพยาบาลได้หรือเปล่า โอ้เขาเสกกระจกดักหน้าไหนเงากระจก อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง อืม แมรี่คือแบบเสียไกลเกินไปนิดนึงนะ อืม เขา warp มาแล้ว ดูซิว่าจะตีโดนหรือเปล่า ซึ่งไม่น่าจะตีโดนหรอก เพราะว่าเราอยู่ห่างกันเป็นสิบโรไมล์ฮะ โรไมล์
ตั้งสติก่อนพูดนะจ๊ะ
คุณย่าแมรี่ทำไมเสียงคุณย่าเยอะจังเลยเฮ้ยเมื่อกี้อีกเสียงหนึ่งไม่ใช่เหรอทำไมอยู่ๆเป็นเสียงนี้ล่ะนี่กดนาฬิกาโชว์ไปเลย อืม คุณย่าแมรี่ คุณย่าแมรี่ตีไม่โดนหรอก เพราะว่าเราล่องหนอยู่ยังไงล่ะ กดอีกรอบเพื่อให้แมรี่ตีไม่โดน อืม แล้วก็ตีไม่โดนจริงๆ รอบนี้จะโดนหรือไม่ โอเคเขาไม่ดักเนาะเขาเสกกระจกเสกกระจกทำไมเอ่ยฮึไม่ดูทางเลยเหรอแมรี่เออเดินไปไหนเอ่ยอยู่นี่อะไรเราอยู่นี่เฮ้ยอยู่ไหนเออแมรี่มองไม่เห็นเราจริงๆแหละอ่างั้นก็ไปหลบในโรงพยาบาลบ้าก่อนแล้วกันเนาะเพราะเราก็บ้าอยู่แล้วโอ้ตอนนี้ frame rate ตกมากขออภัยด้วยเอาล่ะแล้วก็มาปั่นหาเงินต่อกันเลยมาผู้ติดตามเราหายไปไหนหมดเนี่ยอ๋อนั่นนั่นคือใครนั่นคือน้ำหอมนั่นเองแหมไปทุกที่ก็เจอกันเลยนะน้ำหอมเนี่ยแล้วแล้วแพทหายไปไหนเอ่ยไม่เห็นแพทมานานแล้วโอ้ where you go I go โอเคแมรี่ก็กลับมาไล่เราแล้วหลังจากที่เขาเดินไปบ้านเล็กแล้วก็ไปทำอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าราชาเขาก็ล้มไปแล้วนะเขายังไม่ได้อุ้มราชาเลยโอ้เขาเสกกระจกมาอีกแล้วแมรี่เสกกระจกไกลเกินไปหรือเปล่าเนี่ยแล้วแพทหายไปไหนล่ะงงแล้วนะไม่เห็นแพทไหนนะนะอู้เกือบแล้วไงอ่าตอนนี้ต้องใช้น้ำหอมแล้วกดน้ำหอมฟีดอ่าไม่โดนอ้าว้าอืมดีนะกดตุ๊กตาทันนะไม่งั้นตุยแน่เลยอ่าโอเคอ่านก็วิ่งเข้าไม้ต่อกันเลยเอ้าแพทอยู่ตรงนี้เองเหรอทำทำไมเมื่อกี้หล่อนหายไปไหนมาฮะอืมแมรี่ตอนนี้สาบฉับเลยสาบกันฉ่ำเลยนะงั้นเราจะสปินหน้าต่างไปไปดีไหมเขาเสกกระจกมางั้นก็สปินอุ้ยเกือบแล้วนะเมื่อกี้อือหือแมรี่ว้ามาคือแบบถ้าเขาว้ามาหันคือแบบโดน terror แน่ๆเลยอะเมื่อกี้กดตุ๊กตาอ้าวไม่ทันอ่างั้นก็มาดูแบบ skin ของน้องตุ๊กตากันเลยดีกว่านี่แอบน่ากลัวนะตรงใบหน้าแต่ชุดแต่ชอบชุดน้องอ่ะชุดน้องน่ารักอ่าแมรี่เดินดักเดินดักอืมเดินดักข้างหน้าต่างโอเคแล้วน่าจะจูกวนเข้านี้ได้อยู่นะแต่แม่น frame rate ตกอะไรก็ไม่รู้ว่าโอ้โหเขาเดินดักเอ้าเขาเสกกระจกเหรอเนี่ยตอนไหนวะเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงกระจกอ่ะอืมแมรี่แมรี่ไม่โดนหรอกจะจำได้ว่าเธอมี blink นะอืดกดน้ำหอมอืมทันเว้ยเป็นไงล่ะอืมไปเดี๋ยวนะแพทวิ่งวนอะไรเมื่อกี้อ่ะเขามีน้ำหอมเหรอช่างมันดีดก่อนโอ้โหแหลกมากเลยตัดภาพเดี๋ยวนี้เออตอนนี้คือเขาไล่ตีผู้ติดตามเราอยู่อ่ะนั่นไงเออน้ำหอมโดนไปเรียบร้อยแล้วงั้นเราก็เดินขึ้นชั้นสองกันไปเลยดีกว่าเนาะอืมแมรี่เขาก็เดินตามมาติดๆเลยอ๋อไม่ติดหรอกระยะระยะนี้ก็คือไม่น่าจะติดหรอกเออโอเคเขาเดินเข้าโรงพยาบาลมาแล้วสังเกตจากไอคอนปืนได้โอเคก็ส่งเงินมาให้เราซึ่งเราไม่มีอะไรจะซื้อแล้วอืมเอาเขายังไม่ขึ้นชั้นบนเหรอเนี่ยเอ้ยจะยิงปืนดีไหมเนี่ยอืมเขากดเขากด B ตามมาไม่ใช่ดิเขากดเดินความเร็วงั้นกดตุ๊กตาไปดิเอ้าเอาผิดเอ้าอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> โอ้อะไรแบบนี้ก็เดินโชว์ skin สวยๆไปเลยสี่ skin ทองได้มาทั้งทีต้องโชว์ซะหน่อยเออเขาเดินไปไหนแล้วเขาเดินไปไหนแล้วซึ่งโอเคเขาเดินตามออกมาเรามีปืนบุ้งเรียบร้อยไม่ต้องใช้กระจกยะเอาไงก็พุ่งไปกันต่อเลยค่ะ โอ้พุ่งชนต้นไม้เออเป็นไงล่ะ <laughs> อ้าวแล้วก็มาบ้านเล็กต่อเลยมาเราจะปาน้ำแข็งใส่คุณอันนี้แน่ โดนไปเลยสิรื่นนะนี่ดูซิว่าจะวางกระจกไหมนั่นไงเขาวางกระจกแล้วเออเรียบ <laughs> ขอโทษนะแพท <laughs> โอ้ขอโทษจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจนะแต่เธอจะไม่ไม่ควรมาหาเงินตรงนี้นะ <laughs> นี่กระโดดข้ามไปเลยลื่นลื่นแน่นอนเออเออลื่นมันก็ช่วยเพิ่มความเร็วอย่างนี้เนี่ยก็ไปต่อเลยกันดีกว่าอืม แล้วทำไมน้ำหอมเห็นล้มนานแล้วนะเนี่ยลุกสักทีสิน้ำหอมเฮ้ย ลุกเร็วๆอ้าวเขาเดินหายไปไหนวะเนี่ย โอ้โหเขาเดินหายไปอีกแล้วอ่ะทุกคนงั้นก็แบบมาฮิวน้ำหอมต่อกันเลยดีกว่ามาอืมจวบแซ่บๆแอบแซบแอบแซบเอ๊ะ อืมหาซื้ออะไรอีกดีนะซื้ออะไรไม่ได้แล้วอ่ะน้ำหอมก็ซื้อไม่ได้แล้ว อืมตอนนี้แพทน่าจะกำลังจุกอยู่เขาได้สามสามแล้วนี่นา เอ้า แมรี่หายไปไหนอ่ะแพทก็ไม่ได้โดนไล่นี่หว่าเอ้าอะไรอ่ะ เอาแมรี่หาย แมรี่อยู่ไหนอ่ะ <laughs> เอ้า พูดปุ๊บหัวใจขึ้นมาเลยแมรี่มาแล้ว มาแล้วจะฮิวเสร็จแล้วอ่ะขอขออ้าว ฮะ นั่นเกิดอะไรขึ้นน่ะ แมรี่ แมรี่เป็นอะไรอ่ะ อ่าเขาคงเดินไปช่วยราชาเขาแหละแต่ช่วยไม่ได้อ่า โอ้ยแมรี่เข้ามาแล้วเขาบิงเรียบร้อยแล้วโอเคแต่ตีใครไม่โดนเลยอืมตีอากาศเลยแล้วแมรี่ แมรี่คือแบบได้เวลาใช้ skill อืม อ๋อตีก็ไม่โดนใช้ skill หน่อยขอใช้ skill เออเรียบร้อยใช้ skill ให้มันมีประโยชน์สักทีหลังจากที่ไม่ได้ใช้มานานเลยตัวนี้ คือแบบตัวนี้แทบไม่ได้ใช้ skill เลยได้หนีอย่างเดียวเลยคือแบบแต่ยังใช้ไม่เป็น แมรี่โดนยิงทำได้ดีมากแพทอาเดี๋ยวเราจะกด emote นี้แล้วก็ใช้คาถาเพื่อแบบเป็นกำลังใจให้แมรี่ซึ่งน่าจะทำให้แมรี่หัวร้อนมากกว่าเดิมนั่นแหละอันงั้นก็ข้ามไม้อืมถ้าแบบ ถ้าเมื่อกี้แบบข้ามช้าไปนิดเดียวก็คือโดน terror แน่นอนแมรี่น่าจะได้ น่าจะแบบยิ้มกรุ้มกริ่มเลยอย่างเมื่อกี้อ่าแมรี่ไม่กะอะไรเลยอีกแล้วเพิ่งหัดเล่นตัวละครนี้ใช่ไหมเนี่ยอืม แล้วมาหัดเล่นในทารอตเนี่ยนะคิดอะไรอยู่ฮะแมรี่อืม โดนไหมเราต้องใช้ไม้กระทาอืมเรียบร้อยอีกหนึ่งนาทีเท่านั้นเดี๋ยวนะ ฝั่งนั้นก็คือแบบ phase สุดท้ายยังโอ้กระตุกเมื่อกี้เออ phase สุดท้ายยังนะ อืมดูสิว่า phase สุดท้ายยังน่าจะ phase สุดท้ายแล้วเนี่ยเย้ชนะเรียบร้อยเย้